วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ววาย tag team ครับ tag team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 
ฮาไรเดอร์ ตอนไม่ใช่แฟนก็ทำแทนได้
แฟน
ครับ
แฟนเอาให้หน่อยดี
อุ๊ยโอ้โหไม่ต้องบอกเราก็ทำให้เราไม่อยากให้เธอเมื่อยไง
หน่อย อืม
โอเคครับ
โอ้ยผมยุ่งอะแฟ
โอ้โห
น ตัดผมให้นิดนึงสวยหรือยัง
โอ้ สวยที่สุดครับนี่ผมไปทำบุญด้วยอะไรมาวะ แม่วันนี้บทดีมากเลย
<laughs>
<coughs> เดี๋ยวที่รักเอ่อโทรตามเบอร์ที่อยู่ใช่หน้ากล่อง
อ๋อได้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  อ่าสวัสดีค่ะตอนนี้มาส่งของอยู่หน้าบ้านแล้วค่ะมาเอาของได้เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ที่รัก ที่รักครับ
หึ
อย่าพูดดีกับมัน
ทำไมอ่ะ
คนมันเลวมันเหี้ยคนเนี้ยอย่าพูดดีกับมัน
จริงเหรอ แล้วตัวเองรู้ได้ไงอ่ะรู้จักเขาเหรอ
มาส่งบ่อยมาส่งหลายรอบแล้ว
อืม
ที่รักคิดดูมาส่งทุกรอบเปลี่ยนแฟนทุกรอบเป็นไปได้ไงเอางี้นะพูดตรงรู้จักเมืองทองไหม
อืมอืมอืม
เมืองทองเนี่ยไม่มีใครรับเลยนะ
คอนเสิร์ตเหรอ
หมอนวดนี่ไปเที่ยวหมอนวดแล้วพอเที่ยวเสร็จปุ๊บจะลงไปเอาตังค์แล้วขับออกไปเลยเบี้ยวเบี้ยวหมอนวดทั้งเมืองทองก็รู้หมด
โกงหมอนวด แล้วตัวเองรู้ได้ไงตัวเองไปกับเขาเหรอ
อ่ะผมขับไปส่งเขา
น่าน่ะอึกอักแล้วนะอึกอักแล้วนะ
ไม่ผมผมรับงานมาแล้วมันปฏิเสธไม่ได้
เนี่ยพูดผมผมนะโลกเหรอ
ไม่
ทำไมไม่พูดผมคำเดียวอย่าให้รู้นะว่าไปกับเจ้าของบ้านคนเนี้ย
ไม่ไปไม่ไปเราไม่ชอบ
อืม
เรากลับบ้านไปหาเธอดีกว่าเรามีความสุขที่สุด เธอคือความสุขของเรา
อืมน่ารักอ่ะขอจับมือหน่อยได้เปล่า
อุ๊ยโอ้โหได้เลยครับ
โทษนะฮะทำเหี้ยอะไรในหน้าบ้านผมเนี่ย
พูดจาหยาบคายมากเลย
ประโยคแรกก็หยาบโลนแล้ว
ไปกระตินไปแทงตาตาแตกไอ้สัตว์เอ้ยกูถามจริงๆบ้านมึงไม่ซักเสื้อไงวะมีตัวเดียวเหรอ
ซักทุกวันนี่พูดอะไรให้เกียรติแฟนผมด้วยครับ
เออเสื้อไรเดอร์ค่ะ
<laughs> คุณเกินไปแล้วเออที่รักเป็นหลบตรงนู้นหน่อยอะไร
เรียกว่าอะไรนะ
ที่รัก
ที่รัก
จ้ะ
มึงจ้างมาอะไร
อุ้ย
จ้างเจิ้งอะไรคะอันนี้เป็นแฟนกันจริงๆ
เขาดู
โอ้
ดูถูกความรัก
เดี๋ยวนี้โอ้โห กูอายกูอายกู
เข้าเข้าไปกินน้ำก่อนไหม ไปกินน้ำก่อนไหมคะ
มึงกลัวน้อยหน้าฮะแบบว่าเคยเห็นกูเอาผู้หญิงมาในบ้านเยอะฮะ
จ้างอะไร ไม่เคยอันนี้ผมรักกันจริงๆ
อย่าดูถูกความรักของเราค่ะ
โอ้ดูถูกอยู่แล้วเพราะน้ำหน้าอย่างมันไม่มีใครเอาอยู่แล้ว
นี่ไงไม่เอา
ปลอมครับคุณเป็นอะไรแฟนที่รัก
แฟนนะ
กล้าหอมไหม กล้าหอมไหมแค่นั้นเอง
หมายถึงพลอยหอมกับไทยหรืออาไทยหอม
ได้หมดใครก็ได้ไม่ไม่เอาซิปลงหน่อยวะ
แบบ
คุณจะคุกคามแฟนผมเกินไปแล้ว
มันไม่อ้อใช่ปองเราหน่อย
คุกคามเลยมันไม่เกี่ยวเลยกูไม่กลัวอยู่แล้วคุกคามกูนอนคุกมาแล้วเว้ย
เฮ้
นั่นนะ
ย
นอนคุกตาราง
เออ
ไม่นอนคุกดินคุกฝุ่นเลย
ไม่มีไม่มีกูไม่เก่งเหมือนมึงไอ้เหี้ยกูกูโตมาจากหนังเออจังหวะกูอาจจะไม่เก่งเท่ามึงหรอกแต่ผู้หญิงกูเยอะเว้ย
ผู้หญิงเยอะแต่พี่จ้างไงของผมรักด้วยใจ
ไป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 จะจ้างมาก็กลับไปไม่มีอะไรอะโอ้โห
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะลืมบอกไปว่าเออค่าพัสดุค่ะเก้าร้อยบาท
อะไร คือพี่อ่ะ ลืมเงินไว้ข้างในบ้านใช่ไหมไปเอากับพี่ในบ้านไป
ค่ะ
เฮ้ยพี่พี่อันนี้พี่เกินไปแล้วผมผู้ชายอยู่นี่พี่ชวนผมเข้าไปดิพี่ชวนแฟนผมใหม่อ่ะ
ไม่ได้นะ ใช่
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะชวนแฟนผมทำไม
เออ
มึงบอกเป็นแฟนกันแฟนกันรังเกียจยืนห่างกันอย่างอะไรแ
ไม่
ไม่ได้รังเกียจ
ล้วเป็นแฟนกันจริงอ่ะหอมก็ไม่กล้าหอม
เรา
กล้า
ถ้ามึงหอมแก้มกันอ่ะกูมองเป็นแฟน
ที่รักอย่าไปโชว์ให้เขาดูเลยความรักเรามีค่ามากกว่าที่จะโชว์ให้เขาดู
ใช่แฟนพูดถูก
ใช่
กลัวหมิวอีกแล้ว
หมิวคือใคร
ตลกกลัวเมีย ไอ้น้องเอ้ยตลกกลัวเมียยอดวิวมันจะน้อยลูก
อันนี้แฟน
โอ้ยไม่สุดเลยลูกเอ้ย
อันนี้แฟนผม
เอามาพี่พี่เป็นไรเดอร์ให้ได้นะเออพุ่มกับ
อ่ะสลับกันเหรอสลับกันเหรอ
โอ้ยผมผมเล่นดีกว่าเยอะ
เอา
พี่ไปเอา
ผู้หญิงอยู่งี้ขาวบ้องพี่พี่ดมจักรแลแล้ว ไทยเอ้ยงานลูกไทย
พี่ไปเอาเงินในบ้านมาจ่ายผมก่อน
โอ้ยยืนห่างอีกแล้วไปใกล้ๆก็ได้
มามามา
เออเป็นแฟนกัน
ผมผมไม่อยากแสดงความรักให้พี่เห็น
เนี่ยเด็กผู้หญิงยังกอดเอ้ยมึงรังเกียจเขาแล้ว
เพราะว่า ความรักผมมันสูงค่ามากผมไม่อยากมาแสดงให้คนต่ำๆอย่างพี่เห็น
รักกันจริงกันนะเป็นแฟนกันนะมันต้องสมบทบาทไอ้น้อง
ต้องทำไงเอา
เอ็งเอามือลงเอาวะพี่
ทำไมอ่ะ
พี่เห็นภาพนี้แล้วพี่อิจฉาว่ะ
อะไรอ่ะ
นี่พี่เป็นไบโพล่าป่ะเนี่ย
อยู่ๆก็ดึงดราม่าเลยอ่ะ
มุมตรงนี้เลยพี่เมื่อเมื่อวานเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานแฟนพี่ก็กอดพี่ตรงมุมเนี่ย
เฮ้ย
เมื่อวานเลยเหรอ
เพิ่งเลิกไปเมื่อวานก็สั่ง สั่งของมาเนี่ยแหละไอ้ที่มันเป็นสั่นๆน่ะ แล้วแล้วพอเสร็จปุ๊บก็ดันไปเปิดเบอร์แรงเขาว่าโกรธเขาโกรธเพราะว่ามันเอาออกไม่ได้เขา
ไม่เดินกระตุกตลอดทางเลยเหรอ
เองไม่เข้าใจหรอก
เข้าใจดิ
เขาก็เลยบอกเลิกพี่
โอ้ โอ้
ความรักมันเอาคืนมาไม่ได้แล้วอ่ะชีวิตเรามันเกิดมาเพื่ออกหักร้อยล้านวิวอยู่แล้ว เงินยังไม่ได้ออกมาเลยใน YouTube อะได้ต้องสองล้าน
เท่าไหร่ โอ้โห
เอาออกไม่เป็น
โอ้โห
รวยจริงรวยเพลงอีกเพลงหนึ่งก็
คือแบบไม่รีบใช้ตังค์อ่ะ
ยี่สิบหกล้านวิว
ไม่รีบใช้ตังค์
อุ้ยหลายล้านเลยเงินเยอะมากใน YouTube
ที่รักที่รักเราไม่อยากฟังเขาตอแหลแล้วอะเราเหนื่อยเราอยากกลับแล้วเราเราต้องทำรอบนั้นต้องไป
เพราะ
นี่กางเกงแน่นมากเลยดี
ส่งของต่อ
คุณเนี่ยมองแฟนผมตลอดนะผมเห็นสายตาคุณเนี่ย
นี่มึงแฟนอะไรมึงหันหลังให้แฟนมึงวะ
อะอยากเห็นอะไรอะอยากเห็นอะไร
หอมแก้มเป็นแฟนกันจริงอะถูกป่ะพี่อะถูกป่ะนิกกี้เป็นแฟนกันก็ต้องหอมกันดิ เออมันมันเบาแล้วกลัวไอ้หมิวมึงดูเพื่อนกูดิเพื่อนกูนี่เล่นสุดนี่ไอ้นิกกี้มาปาหอมโชว์ดิมันจะไปยากอะไรอะนี่มึงดูนี่
ที่รัก ไปไปไป
มันจะไปยากไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราคุยแบบลูกผู้ชายพี่น้องกันผมสงสารพี่เห็นพี่อกหักพี่อยากเห็นอะไรผมทำให้อีกทีพูดมา
เป็นแฟนกันหอมแก้มกัน
อ่ะที่รักสงสารเขา
ถ้าเกิดเราหอมเธอจริงๆอ่ะเธอจะไม่มีปัญหากับแฟนเธอใช่ไหม
เตือนก่อนนะเตือนก่อนนะมันนายเล็กไปเลยนะ
ไม่มีไม่มี รับประกัน ไม่มี
เออ
มีปัญหากับการทำงานเลิกทันที
นายเล็ก โธ่เดี๋ยวก็ร้องเกิดเป็นคนมันต้องต้น
เราว่าแฟนน่ะรับบทนี้ไม่ได้แล้วแหละต้องให้แจ็คเล่นแทน
อุ้ย
นะฮะจบกัน
อืม
เอามานี่
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตั้งหอมปุ๊บนี่จบเลย
อาไทยต้องเปลี่ยน
กูเป็นไรเดอร์ให้อ่ะกูเป็นไรเดอร์ให้
หมดการกูทำบุญมาไม่ได้ใช้อะไรเลย
อ่ะมึง
ไม่ได้ใช้แต้มบุญเลยใช้ได้แค่ถอดหมวกกันน็อกทีเดียวเอง
มึงเป็นกูไปเลย ครับเอาของมาส่งครับพี่ เฮ้ย
อะไรนะ
โอ้ พี่ชื่ออะไรอ่ะ
แจ็คสะบัดขุย
โอ้ของมาส่งพี่นี่แฟนผมพี่
เฮ้ยแต่อย่าอำพี่นะต่อหน้าหญิงครับเรื่องรังแคพี่รับไม่ได้
ที่รัก นี่แฟนผมเองที่รักผม
เฮ้ย
รักกันรักกันนะ
ใจพี่แม่งได้จริงเป็นแฟนกันจริงวะเนี่ย
เป็นแฟนกันจริงพี่
จริง
พี่ไม่เชื่อหรอก
ทำไมอะพี่
หอมกันให้ดูดิ
โอ้ได้เลยพี่ เป็นแฟนกันไง
หอมแก้มไม่หอมมือใครก็หอมกันได้
อ่ะที่รักหอมให้เขาดู
อ่ะเราเราหอมที่รักเหรอ
ได้หมด ขัดที่อะไรพี่ โว้พี่
อ้าวเจอแบบนี้ก็บอกได้เลยค่ะว่าอดคือ
ตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย tag team ครับ tag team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 
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.